อร่อยไหมคะ
ก็ อร่อย
กินอะไรมาเอ่ย
กินบุรีมา
กินเบอร์รี่มา เบอร์รี่ของใครคะ
บุรี
ไม่ใช่ ใครทำให้ Boeing กินคะ
มา
ป้าอะไร ป้าอะไรตะกี้ป้าอะไรทำให้กิน
ป้า
ป้าอะไรทำให้กินตะกี้เนี่ยไปหาป้าอะไรมา
ป้า
ใช่ป้าแพรไหมคะ
แพ
ป้าแพร ป้าแพรให้สับปะรดมาด้วยใช่ไหม สับปะรดอยู่ไหนเอ่ย ไหนชี้สับปะรดให้มามาดูสิคะ
นี่
โอ้โหสับปะรดไหนเอ่ย น่ารักจังเลย แล้วให้อะไรมาอีก
ทำไม
ดอกไม้เหรอคะ ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห น่ารักจังเลย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ แล้วเบอร์รี่อร่อยไหมคะ
เบอ
อร่อยไหมเอ่ย
รี่รุน
เบอร์รี่เหรอ อยู่ไหนอยู่ที่มือเนี่ยเหรอลูก โอ้ อร่อยใช่ไหม ไหนดูหน้าสิ โอ้โห กินซะอร่อยเลย ไหน thumb up สิ thumb up ไม่ใช่ มา10 นิ้วแล้ว โอเค อร่อยไหม อร่อยตบมือ Good job ไหนมามาดูสิ Boeing กินอะไรเข้าไปนะ มาหยิบไม่ขึ้น โอ้ย แก้วเยอะ
แก้ว
ไหน อ๋อ แปะป้ายไปแล้วด้วย นี่ไงใช่ไหมหลอดเยอะแยะเลย โว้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  กินจนหน้าเลอะเลย โอเค
มีถั่วด้วย
มีถั่วด้วยเหรอลูก <laughs> อร่อยไหม
มีถั่วอยู่ในแก้วด้วย
อยู่ในแก้วด้วย มีอะไรอยู่ในแก้วอีกคะ มีอะไรอยู่ในแก้วอีกคะ
มีเบอร์รี่ด้วย
มีเบอร์รี่ด้วย อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบไหม
ชอบ
โอเค บ๊ายบายนะคะ บาย